ครับกองยุทธการและการข่าวก็ขอขอบคุณผู้บัญชานะครับในอดีตที่ผ่านมาที่ได้ดูแลกองนี้เป็นอย่างดีครับ และในโอกาสนี้นะครับที่ท่านได้รับประทานยศสูงขึ้นก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ กองยุทธการ เย้
กองกำลังพลศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร ขอขอบคุณ ท่านผู้บัญชาการศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร ที่ได้ปกครองและดูแลกำลังพล ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขตลอดไปครับ
แผนกธุรการศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร ขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการที่ดูแลเอาใจใส่กำลังพลด้วยดีเสมอมาค่ะ ห่างกายไม่ห่างใจจะคิดถึงกันเสมอ
แผนกสมวุฒิ ขอขอบพระคุณผู้บัญชาการศูนย์การนักศึกษาวิชาทหารเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้การสนับสนุนและดูแลพวกเราเป็นอย่างดี และขอแสดงความยินดีกับผู้บัญชาการศูนย์การนักศึกษาวิชาทหารที่ได้รับตำแหน่งสูงขึ้นด้วยครับ
สวัสดีครับ ที่นี่แผนกสวัสดิการ มีความยินดีอย่างยิ่งกับผบ.ที่ได้รับตำแหน่งใหม่นะครับ แล้วก็ รู้สึกขอบคุณที่ผ่านมาตลอด 2 ปีที่ได้ร่วมทำงานกับผบ.พวกเรามีความสุขมากครับ ขอบคุณครับ
แผนกยุทธโยธารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับท่าน และขอแสดงความยินดีที่ท่านได้เลื่อนยศที่สูงขึ้นครับ สวัสดีครับ
แผนกประเมินผลก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้บัญชาการครับที่ได้เลื่อนยศสูงขึ้น ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับ
กับผมพันโทดุสิต ทุมเกิด หัวหน้าแผนกธุรการโรงเรียนนักศึกษาดินแดน ศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้บัญชาการศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร ที่ได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น พวกกับผมขอสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานเพื่อหน่วยตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาครับ เฮ้
ในวาระที่ท่านผู้บัญชาการศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร ได้เลื่อนยศสูงขึ้น พวกผมแผนกการฝึกที่1รู้สึกยินดี และขออวยพรให้ท่าน ผู้บัญชาการ ศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ
กับผมพันเอกจรวดจันทโล หัวหน้าแผนกการฝึกที่2กองการฝึกขอแสดงความยินดีกับท่านพลโทนฤดล ท้าวฤทธิ์ได้ดูแลกำลังพลที่ผ่านมาอย่างดีและพัฒนาให้หน่วยของศูนย์การนักศึกษาวิชาทหารมีความ เจริญรุ่งเรืองมาตามลำดับครับ
ครับในโอกาสที่ผู้บัญชาการศูนย์การนักศึกษาวิทยาทหารครับได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เป็นที่ปรึกษากองทัพบกนะครับในนามของแผนกเตรียมการขออนุญาตแสดงความยินดีด้วยครับเยี่ยมเลยครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขอขอบคุณผบ.ที่ดูแลพวกเราที่สสท.นี้เป็นอย่างดีนะคะ และหนูก็อยากขอมอบเพลงที่พวกเราเคยร้องด้วยกันค่ะ
ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ให้นานกว่าที่เคยมา ใช้เวลามองหาให้นานกว่าที่เคยใช้ เดินให้ช้าลงกว่านี้ ในทุกที่ที่เคยไป มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใครคนนั้น